รีวิว นั่งรถไฟเที่ยวน้ำตกไทรโยค ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ออมเดินทางด้วยรถไฟท่องเที่ยวสถานีชุมทางบางซื่อถึงสถานีน้ำตกก่อนที่จะเดินทางได้นั้น
จาก
ออมจะต้องจองตั๋วรถไฟนำเที่ยวในเว็บไซต์ก่อนนะ เส้นทางนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปกลับนะ ในวันเดินทางออมมาถึงสถานีชุมทางบางซื่อเวลาหกโมงแต่ลืมดูไปว่า
รถไฟที่มาจากหัวลำโพง
จะมาถึงที่นี่
ตอนหกโมงห้าสิบ
ก็มีเวลาอีกตั้งเยอะเลยนะ ระหว่างรอรถไฟ
ก็พากันสั่งข้าวต้ม
กินให้หายหิวกันก่อน พอถึงเวลารถไฟเทียบสถานี
ก็กระโดดขึ้นรถไฟเลย
ที่นั่งที่เราจองนั้นจะหันหลังให้กับหน้าต่าง และหน้าต่างก็ช่องน้อยนิดเดียว ก็เลยทำให้เห็นวิวใกล้ตัวได้ยาก
แต่ไม่เป็นไร
เราก็มองวิวฝั่งตรงข้ามแทนกันได้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บนรถไฟ มาดูแลและให้ข้อมูล ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่ก็ friendly กับทุกคนมาก เดินไปคุยกับคนนู้นที่กับคนนี้คือพี่เขาคงจะรู้จักกับทุกคนบนขบวนรถแล้ว
นั่งไปสักพักก็มีคนมาขายของบนรถไฟอย่างที่คุ้นเคย อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวห่อละสิบบาท คือไม่แน่ใจว่าใช่ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีหรือเปล่า คือเป็นรสชาติที่หวานอร่อยมาก
ก่อนเดินทางถึงสถานีนครปฐมพี่เจ้าหน้าที่จะเปิดรับออเดอร์ ให้ทุกคนได้สั่งข้าว ซึ่งเป็นข้าวหมูแดงเจ้าดัง และไก่ย่างรสเด็ดของนครปฐมเพราะพี่เขาบอกว่าเราจะมีเวลา สี่สิบ นาที ให้ลงไปเที่ยวสถานีนครปฐมแล้ววันนี้คือคนเยอะมาก ข้าวร้านนี้คนจะต่อแถวยาวเป็นกิโลเลย ถ้าพวกเราจะสั่งกินเนี่ยก็คงไม่ทัน
เออ เวลาไม่พอจริงด้วย แต่แถวไม่ยาวนะ
สุดท้ายเราก็เลยฝากสั่งข้าว
กับพี่เจ้าหน้าที่ไปเลย ง่ายดี
พอมาถึงสถานี
เราก็พากันแวะลงไป
ถ่ายรูปเล่นข้างล่าง
ซึ่งเราก็ลงไปเจอสะพานเจริญศรัทธา หรือว่าสะพานยักษ์ เป็นสะพานคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐม ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมระหว่าง
สถานีรถไฟ
กับองค์พระปฐมเจดีย์
เราสามารถเข้าไปกราบสักการะบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์กันได้ นอกจากนี้ที่นี่ก็มีตลาด เราสามารถเลือกช็อปเลือกซื้อกันได้ หรือจะมาถ่ายรูปชิคๆเก็บเป็นบรรยากาศก็ยังได้นะ
เออเราไปเจอคนหน้าเหมือนด้วยนะเหมือนใครก็เดากันเองนะ พอครบ สี่สิบ นาที ก็เดินทางกันต่อ วิวบรรยากาศฟินมาก อากาศก็เย็นจนน่านอนสุดๆ สถานีต่อไปสะพานแม่น้ำแคว
ตรงจุดนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสะพานที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์
ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ซึ่งเป็นที่ยอดฮิตในบรรดาชาวต่างชาติ และเป็นที่คุ้นเคยของคนไทย เจ้าหน้าที่จะปล่อยให้เราลงไปถ่ายรูปเล่น ยี่สิบห้า นาที หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จ
รถไฟก็พาเคลื่อนขบวนอย่างช้าๆ เพื่อชมบรรยากาศสองข้างทางบนรางรถไฟ ระหว่างที่กำลังข้ามสะพานแม่น้ำแคว เอาล่ะ สถานีต่อไปถ้ำกระแซ แต่ก่อนที่จะถึงสถานี
เราจะต้องผ่าน
สะพานสายมรณะ
ซึ่งรถไฟจะเคลื่อน
เลาะตามหน้าผา
ที่มีความสูงและเสียวไม่ใช่น้อย ซึ่งมีระยะเส้นทางประมาณ สี่ร้อย เมตร เราสามารถรับชมบรรยากาศของแม่น้ำและหน้าผาอันสูงตระหง่านของถ้ำกระแซ
เขาว่ากันว่าหน้าผาของถ้ำกระแซนั้น หากเราเอามือไปแตะที่หน้าผา และอธิษฐานจิตจะสมหวังอย่างเร็ววันเร็วคืน
จริงไหมไม่รู้ ต้องลองมาอธิษฐานจิตด้วยตัวเองแต่จะบอกว่าสถานีนี้ไม่ได้แวะนะ ไปกันต่อ ระหว่างทางพี่เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย พอให้มีภูมิความรู้บ้าง แต่ภูมิต้านทานพวกเรายังไม่พอพี่เจ้าหน้าที่ต้มแล้วต้มอีกบอกว่ามีแกะทอง ให้จ้องดูดีๆ ใครไม่เห็นถือว่าพลาดมากไอเราก็ตั้งใจมองหา ปรากฏว่า เอ้า รูปปั้นแกะทองแถมมีแกะขาวอีก เอาเข้าไป บอกว่าใครที่เห็นสะพานแขวนที่เป็นประตูสู่สวรรค์ก็จะทำให้เราไปสวรรค์ไอเราก็ไม่อยากเชื่อหรอก แต่ก็อดมองหาไม่ได้ไอเราก็มองหากันใหญ่กับเพื่อน ปรากฏว่าโดนอีกแล้ว มันเป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำไอเราก็มองขึ้นไปบนยอดเขา ก็ไม่เห็นสักที ที่แท้มาอยู่ตรงนี้นี่เองโดนต้มซะเปื่อยเลย บอกว่ามีเขาที่มีรูปทรงคล้ายกับขุนน้ำนางนอน เออ จริงด้วยแฮะ รูปทรงเหมือนอยู่นะ รอบนี้ไม่โดนต้มแล้ว พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าปกติจะให้ลงที่สถานีน้ำตก แล้วนั่งรถสองแถวต่อกันไปเอง แต่รอบนี้พี่เขาใจดี เดี๋ยวพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่จะขับรถขึ้นไปส่งเอง โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ในใจก็คิดว่าพวกพี่เขาจะขับรถกระบะไปส่ง แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่รถที่เราคิดไว้เลย ปรากฏว่าพวกพี่เจ้าหน้าที่ไปส่งพวกเราด้วยรถไฟจ้า ใช้พลังแรงม้าอันน้อยนี้ค่อยๆ ขับขึ้นเนินสูงขึ้นไป จนมาถึงหน้าสถานีน้ำตกไทรโยค คือไม่เคยรู้เลยว่า รถไฟสามารถมาถึงที่นี่ได้ด้วย โอ้ ความรู้ใหม่นะเนี่ย พอมาถึงหน้าสถานีก็ลงไปสั่งไก่ย่างส้มตำลาบมากิน แล้วหิ้วไปกินตรงบริเวณน้ำตก คือวินาทีนั้นเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ เพราะนั่งรถมา สี่ห้า ชั่วโมงยังไม่ได้กินอะไรเลย นอกจากก๋วยเตี๋ยวห่อละสิบบาทอันน้อยนิดแค่นั้น หลังจากที่กินกันเสร็จแล้ว ก็พากันไปเดินเล่น รอบๆบริเวณน้ำตก บรรยากาศน้ำตกก็จะประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้ลงเล่น เอาจริงๆนะ ทริปนี้เหมือนแค่มานั่งรถไฟเล่นและมากินข้าว สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นั่งรถไฟกลับกรุงเทพอย่าง happy แต่ขอจบด้วยข้าเจ้าติดโควิดจ้า อุตส่าห์รอดทุก season แต่ตกมาตายเพราะทริปนี้อยากจะกรี๊ด